สวัสดีค่ะ วันนี้ Khemjira ก็มาฉีดวัคซีน ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศ คนกลับไปหมดแล้วแต่ Khemjira น่ะอยู่อันดับท้ายๆ ก็เลยต้องนั่งรอดูอาการก่อน ได้ซีโนแวค นึกว่าจะได้ซีโนฟาร์ม ได้ซีโนแวคโอเค ไหนๆก็มาแล้วก็เลยฉีดเลย ตอนนี้นั่งดูอาการ รอดูอาการ ดูบรรยากาศรอบๆ เมื่อเช้านี้คนเยอะมาก นั่งแต่ก็ไม่นานหรอก พอถึงเวลาฉีด ก็เร็วมาก ฉีดเร็วมาก จะฉีดอีกทีวันที่ 28 นะคะ นัดรอบ2วันที่ 28 เป็นแอสตรา ฉีดเสร็จเราก็กินน้ำค่ะ กินน้ำ ตอนนี้ปวดฉี่มาก กินน้ำ ไหนๆก็มาแล้วก็ฉีดเลยค่ะ ก่อนมา Khemjira กินนม2กล่อง แล้วก็กินกล้วยอีก2ลูก กินน้ำอีกหนึ่งขวดก่อนมานะคะ บำรุงไว้ก่อน บำรุงแบบเราไม่รู้ว่าเราในร่างกายเรามีอะไรไหม เราก็บำรุงไว้ก่อน ให้มันมีเรี่ยวแรงไว้ก่อน เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้ฉีดเสร็จ Khemjira ก็กินยาแก้ปวด2เม็ดเนาะ หมอให้มา หมอให้ยาแก้ปวด2เม็ด แล้วก็กินน้ำอีก1ขวด เหลือนิดเดียว ปวดฉี่ก็ไม่กล้าไปฉี่ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วอ่ะ อ๋อ เธอตามเพื่อนเหรอ อ๋อ เพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นอสม.รุ่นเดียวกันสมัยเรียนประถมนะคะ สมัยเรียนประถม อสม.สมัยเรียนด้วยกันตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 หลังป.5 เขาก็กลับไปเรียนที่บ้านเขา เขาก็เป็นอสม.เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็โควิดระบาดเนาะเราก็ คือตอนแรก Khemjira ว่าจะไม่ฉีดแล้วนะซีโนแวคอะทีเนี้ย อ่ะมันเหมือนกับ เขามาบริการใกล้บ้านเรา ต้องปิดจมูก ก็คือเขามาบริการใกล้บ้านเรา เขามาบริการใกล้บ้านเทศบาลที่บ้านนะคะมันใกล้แล้วมันสะดวกแล้วมันไม่ต้องรอคิว มันเหมือนไม่ต้องลงทะเบียนเนาะเราก็ สะดวกเราก็มา ตอนแรกว่าจะไม่มาฉีดแล้วจะรอแบบจะรอ ช่วงถัดไป กะว่าจะได้ซิโนฟาร์มพวกโน้นอะโมเดิร์นอะไรเงี้ยโมเดิร์นาเงี้ยแต่ว่าโอเคมาแล้วไหนๆก็ซีโนแวคก็ซีโนแวคก็ ฉีดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ฝากช่อง Khemjira ด้วยนะคะสู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ